เฮ้ยถูกแล้วใช่ตัวจริงพิ้งค์พลอยไม่ดุนะคะ
เฮ้ย ควงผมหน่อย
อ๋อควงอันนี้แล้วกันค่ะ
สวัสดีครับหลุยส์เอสครับ
สวัสดีค่ะพิ้งค์พลอยปภาวดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราสองคนก็อยู่ในช่วงซุปตาตอบสดค่ะ
เย้ แล้ววันนี้พวกเราสองคนนะครับจะมาตอบคำถามสุด Exclusive ที่อยู่ในกระดาษตรงนี้เลย งั้นเราเริ่มกันเลยไหม
เริ่มกันเลยค่ะ
พิ้งค์พลอยกับหลุยเรื่องนี้บู๊หนักแค่ไหนเราต้องไปเรียนเพิ่มไหม
พี่เขาไม่ต้องเรียนอยู่แล้วหนูค่ะหนูเรียนด้วยความที่ว่าเราไม่เคยบู๊หนักขนาดนี้ก็เลยบอกพี่ที่กองว่าเราก็ค่อนข้างจะเครียดนิดนึงเพราะว่ามันต้องใช้พลังเยอะเนาะขึ้นชื่อว่าบู๊แล้วดาวพายค่ะ character เขาเขียนมาเลยว่าบู๊ได้ทุกรูปแบบแบบบู๊เก่งมากเราก็ยิ่งแบบโหทำยังไงดีเขาก็ส่งเราไปเวิร์กช็อปบู๊ตั้งแต่เช้ายันบ่ายตอนบ่ายปุ๊บหนูอยู่เงี้ยแม่
ครับ
ไม่ไหวแล้วคือเมื่อยมากแล้วแบบว่ามันใช้กำลังเยอะมากเลยค่ะ
ครับเขาซ้อมบู๊เยอะมากเลยเพราะว่าในเรื่องเขาต้องควงมีดด้วย
ประมาณนี้
ถ้าเล่นมีดแล้วไม่เป๊ะมันก็อันตรายแต่ผมเข้าฉากกับเขาทีไรนะครับก็ไม่เคยได้แผลไม่เคยได้อะไรเป๊ะมากเป๊ะมากใช่ครับ
อ๋อ
คืออยากให้เขาโชว์นะแต่ว่าตรงนี้ไม่มีมีดก็ควงผมหน่อย
อ๋อควงอันนี้แล้วกันค่ะอันนี้ได้ค่ะ
คิวบูพวกเรานี้ความจริงเยอะนะบูกันตลอดเลยครับทุกตอนครับบูกันสองคนก็เยอะครับ
เขาเรียกว่าบูอะไรนะคะบูของเรา
โรแมนติกแอคชั่นครับไปแบบโรแมนติกแต่โดนแอคชั่นกลับมา
เงอโดน
เห็นน่ารักแบบนี้แต่ต้องระวังนะบอกก่อนเลยต้องระวังนะครับดุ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 
โน่ดุมากค่ะตัวจริงพิ้งค์พลอยไม่ดุนะคะ
คำถามต่อไป เรื่องนี้ 80% อยู่ในป่าหมดเลยเจออุปสรรคหรือมีเรื่องสนุกสนุกเล่าให้ฟังไหมอะไรเยอะกว่ากันนะ
หนูว่าสนุกอุปสรรคไม่ค่อยมีเท่าไหร่
อุปสรรคไม่ค่อยมีใช่ไหม
อันไหนนะเล่าซิเล่าซิ
เอาเรื่องสนุกก่อนแล้วกันนะครับก็เรื่องสนุกก็คือละครเรื่องนี้เราถ่ายอยู่ในป่าแล้วส่วนตัวคือผมเป็นคนชอบเดินป่าชอบไปเที่ยวป่าอยู่แล้วก็เวลาไปทำงานก็จะรู้สึกสนุกกับการที่ได้ไป location ที่แบบไกลๆหน่อยมีภูเขามีอะไรต่ออะไรก็ location สวยส่วนอุปสรรคเหรออาจจะยุงเยอะมั้งครับตอนเย็น
ใช่ค่ะ อ่ะ
<laughs> ตบยุงกัน
ใช่ใช่ใช่ยุงเยอะไม่พอค่ะ
ครับมีอะไรอีก
อุปสรรคตอนไปเข้าห้องน้ำค่ะไปเข้าห้องน้ำกับแม่งูมาเลยค่ะ
อืมใช่ใช่ใช่ที่นครนายก
ตอนนี้ งูมาค่ะไอเนี้ยหนูก็แม่งู แต่แม่บอกพลอยวิ่งสิวิ่งแล้วแม่ก็ลากหนูวิ่งไปเลย
อ๋อไม่ได้จับกินไม่ได้อะไรนะ
ก็พอดีว่าอาหารเที่ยงเขาพร้อมแล้วก็เลยไม่ได้จับงูใช่
อ๋อครับครับ
ความสนุก
ความสนุก
จริงๆก็สนุกทุกวันนะคะเนาะพูดถึงแล้วก็ด้วยเขาเรียกว่าไงสภาพแวดล้อมของการทำงานค่ะไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับผู้ช่วยพี่ผู้กำกับตากล้องทุกคนเลยนักแสดงสนุกทุกคน
ครับ <laughs> ใช่ครับ ครับผม
เนาะ เห็นเรื่องนี้เล่นบู๊จริงมีฉากไหนที่ยากบ้าง
อืม
ที่สุดๆของหนูละคือการบู๊ที่เหมืองแร่ค่ะเป็นเหมืองแร่เป็นหินเป็นปูนเนาะแล้วอันนั้นก็คือใส่วิกใส่แมสใส่กระเป๋า
อืม ครับ
Save ศอก save นี่ save ขาใส่รองเท้าบูทเยอะมากแล้วก็คือวันนั้นนะก็คือบูกับตัวร้าย4คนอันนั้นหนูว่าสุดๆแล้วเพราะว่าด้วยความที่แบบว่าสภาพแวดล้อมมันเป็นเหมืองแร่ด้วยมีฝุ่นด้วยอะไรเงี้ยแล้วใส่แมสบูด้วยก็ค่อนข้างหายใจลำบาก
ที่นั่นน่ะน่าจะแบบหินสุดแล้วอ่ะในเรื่องการบู๊ไม่มีต้นไม้ไม่มีร่มไม่มีอะไรเลยครับเป็นแบบภูเขาโล้นๆนะครับที่เป็นหินแล้วหินนี้เวลาแบบพระอาทิตย์ส่องลงมามันก็สะท้อนกลับมาที่หน้าเราแล้วก็แบบฝุ่นเต็มไปหมดเลยครับแล้วไปบู๊ที่นั่นทีไรนะครับกลับบ้านมาคือล้างจมูก3วัน
อืม
<laughs> ก็ยังเป็นสีดำๆออกมาอยู่ครับแต่ว่าฉากนั้นนะครับก็เห็นตอนที่เขาแบบตัดต่ออะไรเงี้ยสวยมาก
สวย ใช่ค่ะ
สวยมากมีคนถามว่าไปถ่ายที่สวิตเซอร์แลนด์เหรอ
<laughs> แต่จริงๆแล้วอยู่สตรอเบอรี่
สระบุรี
อย่า เฮ้ยถูกแล้วเหมือนไม่มีอะไรจะเล่นอ่ะ
เฮ้ย
<laughs> ในอนาคตละครแนวไหนบทบาทไหนที่ทั้งสองอยากเล่นอีก
ถ้าบทบาทที่อยากเล่นมากเลยจริงๆคืออยากเล่นเป็นทหารครับชอบมากเคยเล่นมาแล้วด้วยแล้วก็แบบอยากเล่นอีกชอบใส่เครื่องแบบครับอาจจะเป็นเครื่องแบบคอมมานโดหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ
อืม
<laughs> อยากเล่นอะไรครับ
อยากเล่นเป็นแบบผู้หญิงอ่อนแอ
อืมจริงเหรอเอ้ยนึกภาพนั้นไม่ออกเลย
ใช่ใช่เพราะว่าหนูจะค่อนข้างสู้คนแบบเถียงคนเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากจะเป็นอารมณ์แบบ
ครับ
feel ว่าหวานๆแบบได้ค่ะอะไรนะคะอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ <laughs> นึกภาพไม่ออกเลยจริงๆ
ใช่ไหม
<laughs> คำถามต่อไป
ครับผม
ให้เมาส์ใครก็ได้ในละคร <laughs> โอ้ยากนะคำถามเนี้ยเราไม่ใช่สายเมาส์ซะด้วยสิ
อืม <laughs>
จะมีเวลาเข้าฉากกับบิ๊กอะครับเขาก็จะเล่นเป็นผู้กองพาลีคือเล่นเป็นตำรวจอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเราแต่ว่าเราพยายามจะโน้มน้าวเขาให้เขาแบบเฮ้ยเชื่อเรานะช่วยเรานะอะไรอย่างเงี้ยแบบเป้าหมายเราเดียวกันแล้วเราก็ไม่ได้แบบจะทำผิดอะไรนักหนาคือทุกฉากเจอกันก็จะบู๊กันตลอดนะครับคือเวลาเจอหน้าเขาทีไรอะแล้วเวลาบู๊ทีไรอะจะเป็นการบู๊ที่แบบผมไม่ได้ทำอะไรเลยจะมีคนอื่นจะมีพิ้งค์พลอยวิ่งมาทุบหัวทีนึงสลบหรือว่าจะเป็นลูกน้องคนอื่นวิ่งมาทุบหัว
ใช่ใช่ทุบหัว
ประมาณ5รอบอะครับ
ค่ะ
เจอกันแต่ว่าไม่ได้บู๊ด้วยกันสักทีครับก็สลบสลบสลบ
<laughs> พี่บีก็แบบชอบเล่าเหมือนกันแบบว่าทำอะไรเขาไม่ได้เลยจะโดนอะไรตีหัวตลอด
ครับ ใช่ครับบิ๊กก็ดู ดูเรียบร้อยนะเขาชอบชวนคุยเรื่องฟิตเนสครับชวนคุยเรื่องกล้ามแล้วคือเขาขยันมากเลยนะต้องบอกว่าเขาขยันมากครับเขาไปออกกำลังกายแบบตี
<laughs>
5 6 โมงเช้าก่อนมากองครับช่วยเปิดยิมแล้วก็แบบดูแลอะไรต่ออะไรพอเลิกกองก็กลับไปฟิตเนสอีก
อืม ค่ะคำถามต่อไป
เรื่องนี้มีฉากเลิฟซีนบ้างไหมขอท่าชวนฟินชวนจิ้นของคู่เราหน่อย อย่างที่เมื่อกี้พิ้งค์พลอยเกริ่นๆไปนะว่าเป็นแบบแอคชั่นโรแมนติกครับก็คือเราพยายามจะแบบหวานด้วยทีไรเราพยายามจะบอกความในใจหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเกิดการต่อต้านจากเขาขึ้นมามันก็เลยจะรุนแรงครับเราก็เลยแบบไม่ฟังใช่ไหมไม่นู่นนี่ใช่ไหมดึงมากอดดึงมาหอมแก้มอะไรแบบนี้ครับเขาก็พอเราหอมแก้มเขาก็เอามีดขึ้นมาเลยควงควงควง
อืม อืม
แบบเฮ้ยประมาณนี้
เป็นแบบว่าหวานหวานจิ้นจิ้นสไตล์ดาวพลายแล้วก็คุณสิงห์ค่ะ อันนี้เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งในใจของดาวพลายที่แบบว่าไม่โหด
โหดเลยนะ ดาว ฉันคิดถึงเธอมากเลย เธอคิดเหมือนที่ฉันคิดหรือเปล่า
ฉันก็ คิดถึงนายเหมือนกัน
เอ้ย
ไอ้เจ้าบ้าอ่ะจริงในใจดาวพลายเป็นอย่างนี้แหละ
แต่ในละครไม่มี
ใช่ไม่มี
ตั้งแต่ถ่ายมาเกือบปีเพิ่งได้ยินคำนี้ก็วันนี้แหละครับถามต่อไปกันเลย
วันว่างๆของทั้งสองคนชอบทำอะไร
โอ้ผมรู้ของเขาเลย ผมรู้ของเขาเลยว่าเขาชอบทำอะไร น่าจะเป็นดูการ์ตูนมู่หลานครับผม น่าจะเป็นดูแน่นอนเลยครับ เชื่อไหมเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเขาบอกเนี่ยไปดูมู่หลานมาแล้วแบบเอ้ยเป็นไงเอ้ยสนุกดีนู่นนี่เมื่อเช้านี้เลยสดๆร้อนๆเมื่อวานดูมู่หลานมาอีกรอบนึงแล้วดู2 ครั้งเลยดูการ์ตูนหนึ่งหนังอีกหนึ่งบอกเฮ้ย
ชอบมากชอบมาก
ดูบ่อยมาก
ใช่ค่ะถ้ามู่หลานเป็นคนจริงๆนะคะหนูคือแฟนตัวยง <laughs> ชอบมาก
เฮ้ยแต่ในละครเขาเหมือนมู่หลานอยู่นะแบบใช่ช่วงหลังๆแบบทรงผมอะไรต่ออะไร
จริงเหรอ อ๋อจริงเหรอ มู่หลานมาค่ะแล้วแม่สื่อก็พูดว่าพูดก่อนอนุญาตตัดแต้มแล้วก็เดินเข้าไปปึ๊บ ทำงานบ้านต้องสงบเสงี่ยมและอ่อนน้อมถ่อมตนเพื่อกิตติยศและชื่อเสียงอะไรสักอย่างนั่นแหละแล้วก็นางก็จับมือนี่เป๊ะจริงๆ
ต้องถามว่าเคยดูกี่ครั้งเนี่ย
พูดหนูว่าเกิน20อ่ะเกิน20อ่ะ
อือหือ
จริงๆของพี่หลุยเหรอคะพี่หลุยก็บอกว่าชอบดูหนังเปิดหนังไว้ตอนก่อนนอนอะไรเงี้ยแต่ว่าจะให้หนังอะดูตัวเอง
ใช่ครับ <laughs> ถ้าหนังที่น่าเบื่อก็ไม่ได้นะต้องเป็นหนังที่สนุกแต่ว่าเราดูจนเราดูไม่ไหวครับก็ดูจนแบบจะหลับปุ๊บเปิดมาอ่ะปิดทีวีนอนได้เลยแบบ
ก็จะชอบคุยกันเรื่องหนังค่ะแบบจะมาแชร์กันว่าแบบเรื่องไหนสนุกสนุกอะไรเงี้ยเอาแล้ว
คำถามต่อไปนะครับ
ถ้าไม่ได้เล่นบทบาทดาวกับสิงห์ทั้งสองคนอยากรับบทเป็นใคร
ถ้าผมไม่ได้รับบทสิงห์ผมก็คงอยากจะรับบทดาวอะครับ <laughs> ล้อเล่น
เล่นเป็นพี่แชร์แล้วกัน
<laughs> เฮ้ย จะตอบอันเดียวกันเลย
แต่เรื่องเหมือนกัน คือได้มีโอกาสแบบว่าเห็นที่พี่นัทเล่นนะคะก็คือมันตัวละครที่มีสีสันมาก
ครับ
character เนี้ยมันดูสนุกแล้วก็ด้วยความแบบมีความตลกอะไรอย่างงี้มี comedy ด้วยก็รู้สึกชอบจริงๆอย่างพี่พลอยก็ชอบแบบว่าแนวแบบ comedy อะไรอย่างงี้
คำตอบเดียวกันเลยครับก็อยากจะรับบทแชนครับที่พี่นัทเล่นคือด้วยความที่ว่าเป็น character ที่มี comedy แล้ว character เนี้ยค่อนข้างจะมีแบบอิสรภาพสูงนะเวลาพี่นัทเขาปั้นตัวละครตัวนี้ขึ้นมาครับคือเขาก็จะแบบเติมนู่นเติมนี่นอกเหนือที่อยู่ในบทละครได้ค่อนข้างเยอะ
อืมใช่ค่ะ
มีข้าวก็ต้องมีกับ มีกับก็ต้องมีข้าว ถึงจะเป็นกับข้าว
แล้วโดยส่วนตัวผมไม่เคยเล่นอะไรที่เป็น comedy
อืม
จ๋าขนาดนี้คือเคยมี comedy เรื่องหนึ่งเรื่องชาติลำชีแต่ว่าอันเนี้ยคือเป็นแบบตัวละครที่แบบหลุดไปเลยไม่ต้องแบบมีมาดไม่ต้องมีอะไรคือแบบตลกดีแล้วดูมี freedom เยอะดีครับ
จำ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  เรามาถึงคำถามสุดท้ายแล้ว
ครับผม lady โอ้โหอ่านไม่ออกเอากับหัวถ้าสิงห์ไม่สั่งป่าสิงห์จะสั่งอะไรดี <laughs> ถ้าสิงห์ไม่สั่งป่าใช่ไหมทีนี้สิงห์สั่งป่าก็คือสิงห์ดูแลปกป้องบ้านดูแลปกป้องป่าไม่สั่งป่าสั่งอะไรขอสั่งดาวบ้างแล้วกันนะสิงห์สั่งดาวแล้วกันเอาอย่างนี้แล้วกันเพราะว่าทั้งเรื่องเราโดนสั่งมาตลอดเลยโดนสั่งโดนดุโดนอะไรต่ออะไร
เหมือนเขาโดนมาเยอะ
โดนมาเยอะ
เอาดาวสั่งสิงแล้วกัน
โอ้โหกลับมาเป็นสิงห์สั่งป่าเลย
ในเมื่อเขาสั่งเราแล้วเราก็ขอมากลับเป็น ดาวสั่งสิงเหมือนเดิม ในเมื่อคุณสั่งมาผม สั่งคุณกลับ
เป็นคนชอบเอาคืนเหรอเนี่ย
เหมือนเดิม ค่ะเอาไม่ค่ะเอาไม่ค่ะ <laughs> แต่ว่าสิ่งสั่งป่าอีกอันหนึ่งที่อยากเปลี่ยนก็คือสิ่งสั่งส้มตำค่ะเพราะว่ากองเรากินส้มตำบ่อยมาก
<laughs>
ขออนุญาตสั่งข้าวเหนียวเพิ่มจริงๆ
พูดแล้วก็หิวเลยเนี่ย <laughs> ยังไงวันนี้เราก็ตอบคำถามครบทุกคำถามแล้วนะครับยังไงต้องขอฝากแฟนๆนะครับติดตามละครเรื่องสิงห์สั่งป่าครับทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับตอน
หิวกันหิว
20:30 นทางช่อง7 HD กด35ครับ
วันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ